สวัสดีค่ะพี่น้อง ข้อยก็มาเฮ็ดเรื่อง มาเฮ็ดคลิปเรื่องเฮ็ดแนวกินอีกล่ะ มื้อนี้ก็ว่าสิผัดข้าว ข้าวผัด ข้าวผัดกุ้ง อันนี้ก็เป็นผักสดที่ขาดบ่ได้ แต่ละมื้อต้องมีผักเอาไว้กิน สิเฮ็ดหยังก็ตาม อันนี้ก็ว่าสิเฮ็ด ไปเก็บพริกในสวนมาเฮ็ดพริกทอดน้ำ อั่น ทอด ทอดน้ำปลา อันนี้ก็วอเตอร์เครส อันนี้สะเดา มาเลย์รึสะเดาอินโดนี่ล่ะ ว่าสิเฮ็ดต้มยำกุ้ง ต้มหัวปลีกับน้ำพริกหมู อันนี้ก็ยอดผักปัง มะนาวในสวน ผักพวกนี้ก็เก็บมาแต่ในสวนทั้งนั้น พี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งข้อยไปตลาด ไปพ้อผู้หนึ่งเขาเป็นแม่ค้าเฮ็ดกับข้าวขาย เขาบอกว่า อั่น ไปเจอเขา อั่น ซื้อผงชูรสเจ็ดกิโล เจ็ดถุง ถุงละกิโล เขาบอกว่า เขาเฮ็ด อั่น ใส่กับข้าว เฮ็ดกับข้าวขายสองมื้อ อีพ่อแม่ เจ้าก็คิดเบิ่งว่าคันเราซื้อกินน่ะ ทั้งผงชูรส ทั้งเราสิเจออิหยังต่ออิหยังแหน่ อั่น ลางเที่ยก็ของทะเลก็ฟอร์มาลีนเนาะ คันผักนี่ก็มียาฆ่าแมลง เป็นปุ๋ยเร่งอิหยังเนี่ย อันนี้ก็เก็บมาในสวน เราก็หลีกเลี่ยงล่ะว่าเราสิ อั่น หลีกเลี่ยงมันได้ส่ำใดเนาะ ผักจั่งซี้มันปลอดภัยอย่างน้อยก็ดีแล้ว ข้าวนี่ก็ข้าวของเราเองบ่ใส่ปุ๋ย ก็สิมีระแวงแหน่แต่กุ้งกับหมูสับเนี่ย นอกนั้นก็เป็นผักในสวนเนาะ ก็ยังว่าเราก็เสี่ยงน้อยลง เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ข้อยเตรียมเฮ็ดกับข้าวก่อน สวัสดีค่ะ